สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีเมษหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะ ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นก็มีความสำคัญเหมือนกัน ถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนยังไม่ได้เปิดไพ่เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันเลยเนาะว่าความรักพวกคุณจะเป็นไงบ้างในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ก่อนที่จะไปอัปเดตในเรื่องของไพ่ขออัปเดตในส่วนของดวงดาวนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณน่าจะได้รับผลกระทบโดยตรงเลยนะคะ ชาวราศีเมษ เพราะว่าช่วงประมาณกลางๆเดือนนะคะ ราหูจะย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษแบบเต็มตัวเต็มรูปแบบนะคะ หวานจำไม่ได้วันแบบ ชัดเจนว่าเป็นประมาณวันที่เท่าไหร่ แต่ว่าน่าจะกลางๆเดือน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณวันที่ 17 ละมั้ง ก็คือจะย้ายเข้าสู่ เรือนของคุณนะคะ เป็นราศีของคุณ เพราะฉะนั้นหลายท่านอาจจะได้รับอิทธิพลกับตัวเองโดยตรงเนาะ โดยเฉพาะคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษนะคะ อาจจะมีความโกลาหลอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรืออาจจะมีสถานการณ์ที่ค่อนข้างคลุมเครือ ให้เราต้องใช้ความคิดพิจารณาให้ดีนะคะ พยายามค่อยๆค้นหาคำตอบไปละกันในช่วงปีครึ่งนี้ บางท่านถ้าอยากจะลงทุนหรือว่าทำอะไรหรือคุยกับใครมีความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย ถ้ายังรู้สึกไม่แน่ใจอยากจะให้คุณค่อยๆคิดพิจารณาไตร่ตรองให้ดีซะก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ในช่วงปีครึ่งนี้ไงก็เตรียมตัวรับมือกับราหูที่กำลังจะย้ายเข้าสู่ตัวของคุณอย่างเป็นทางการในช่วงกลางเดือนนี้นะคะ แต่ว่าใครที่ถ้าตามศาสตร์ไทยก็อยู่ราศีเมษก็น่าจะเหมือนมีประสบการณ์อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าตามศาสตร์ไทยราหูอยู่ในราศีเมษมาก็ปีกว่าๆแล้วนะคะ จะออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนประมาณช่วงเดือนตุลา ก็จะไม่มารบกวนกับคุณในส่วนที่เป็นตัวตนของคุณละ จะไปรบกวนในเรื่องอื่นแทนนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบไทยเป็นแบบนึง ตะวันตกเป็นอีกราศีนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้แล้วกันเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่มีประสบการณ์อยู่แล้วว่าเราเป็นเมษอยู่แล้วนะคะ ทั้งตามศาสตร์ไทยและตะวันตกเนี้ยก็อาจจะรู้สึกเหมือนสถานการณ์มันไม่ได้ต่างไปจากเดิมมากนัก แต่ว่ามันก็อาจจะมีการ up level ขึ้นมา เพราะว่ามันทับซ้อนกันระหว่างไทยกับตะวันตกเนาะ ไม่แน่ใจว่าคุณจะงงหรือเปล่านะคะ แต่พยายามจะอ่านอธิบายให้เข้าใจแล้วกัน แต่ก็ ลองดูแล้วกันค่ะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างในส่วนของชาวราศีเมษเนาะโอเคกลับมาที่ส่วนของไพ่แล้วกันนะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่7ดาบชาวราศีเมษในช่วงนี้สับสนอะไรหรือเปล่าเอ่ยหลายท่านในช่วงนี้อาจจะมีความละล้าละลังเกิดขึ้นนะคะเหมือนคนที่กำลังสองจิตสองใจ อาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนถอดใจไปแล้วแต่เอาเข้าจริงก็ยังตัดใจไม่ได้หรือบางท่านอาจจะมีบางอย่างที่ ยังพยายามจะปกปิดและซ่อนเอาไว้ไม่ได้อยากที่จะเปิดเผยออกมาทั้งหมดเลยแบบนี้ หรือมีบางอย่างที่ยังคาใจคุณอยู่ก็ได้นะคะเดี๋ยวขอพลังงานหลักหนึ่งใบหน่อยให้ความรักของพวกคุณในช่วงนี้นะว่าความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ มีไพ่ The Wheel of Fortune เข้ามาหลายท่านอาจจะพบเจอกับสถานการณ์หลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาขึ้นขึ้นลงลงเนาะ บางท่านอาจจะเป็นวงล้อที่หมุนมาสู่จุดที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากในตอนนี้นะคะ เพราะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Strength ด้วย หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปไปกลับกลับเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างต่าง อาจจะเป็นช่วงเวลาของการคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะมีประเด็นเกิดขึ้นมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไง บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ เป็นไพ่ The Wheel of Fortune เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตก็แล้วแต่ใจเย็นๆก่อนนะคะ มันคงจะไม่ได้ค้างแบบนี้ตลอดไปหรอก เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ ถ้าตอนนี้ดีอยู่ก็อย่าเพิ่งแบบปล่อยใจลอยละล่องเกินไป เพราะว่ามันยังพลิกผันได้อยู่เนาะ แต่ถ้าช่วงนี้สถานการณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ใจเย็นๆร่มๆไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันก็น่าจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงทิศทางที่ดีขึ้น อย่างที่หวานบอกแหละว่าพอราหูย้ายเข้าสู่ ตัวตนของคุณราศีของคุณมันก็อาจจะมีเอฟเฟกต์หลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตที่เกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงเลยเนาะทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักอะนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ค่อยๆดูทุกๆเรื่องที่จะเกิดขึ้นในชีวิตละกันนะขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็น The Wheel of Fortune เอ่ย บางท่านอาจจะพบเจอกับภาพลวงตาที่เกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ ใครมาหลอกล่อทำให้หลงระเริงไปกับเขาต้องใจเย็นๆคิดให้เยอะเลยนะ เพราะว่าเราสามารถที่จะตกหลุมพรางไปได้ง่ายมากๆในช่วงปีครึ่งนี้นะคะ Emperor ค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษเนาะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนที่ทำงานหน่วยงานราชการตำรวจทหาร หรือว่าเป็นนักการเมืองก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตนะคะ ลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะ ในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีเมษหลายๆท่านอาจจะกลับไปสู่การเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วไพ่ Emperor เป็นไพ่ประจำตัวของคุณนะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษด้วยกันเองนะคะ หลายท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเหมือนคนที่อยู่ในที่ของตัวเอง แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น พยายามจะฟื้นฟูความเป็นตัวเองขึ้นมาอะไรแบบนี้ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Chariot ด้วย บางท่านอาจจะมีบางอย่างที่กำลังคิดวางแผนอยู่หรือเปล่าในช่วงนี้ Death นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนที่ทำงานในสถานพยาบาลตำรวจทหาร หรือว่าทำงานเกี่ยวกับสายการบินก็ได้ หรือไม่ The Death นี่อาจจะหมายถึงคนรักเก่าเนาะ ตามมาด้วยอัศวินถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็10ถ้วย หลายท่านในช่วงนี้น่าจะมีความรู้สึกว่าใครสักคนหนึ่งหายไป เหมือนเขาไปสนใจคนอื่น ไปคุยกับคนอื่น ไปหลอยคนอื่น ไม่ค่อยมา ใส่ใจเราสักเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นตัวของเราที่ อยากจะหายสาบสูญไปจากใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะในช่วงนี้ หรือไม่ในขณะเดียวกันบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสลับฝั่งกัน ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะไปเป็นตัวของตัวเองเต็มที่ แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกสับสนในความเป็นตัวเองหรือว่าสถานการณ์หลายๆอย่าง จนทำให้เราอยากที่จะกลับเข้าไปหาใครสักคนหนึ่งก็ได้ เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาดูไม่ค่อยสนใจเราเท่าที่ควรจะเป็น เขาเป็นยังไงบ้างนะในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณอยากจะวนกลับไปหาเขา ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเริ่มอยู่กับที่ของตัวเองบ้างแล้วก็ได้นะคะ ขอหนึ่งใบให้ The Wheel of Fortune หน่อย The Wheel of Fortune คืออะไรเอ่ย คือมีไพ่ The Death บอกไม่ได้มีความรู้สึกว่าคุณอยากจะจบนะ แต่ว่ามองว่าคุณอยาก จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมากกว่านะคะ The Lovers เห็นไหม บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง passion นะคะ ความรู้สึกหลายท่านในช่วงนี้อยู่ดีก็วงล้อวนมาถึงจุดที่เรารู้สึกโหยหาใครสักคนหนึ่งที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต อาจจะมีช่วงหนึ่งที่ห่างกันไป คุณอาจจะไม่ค่อยอะไรกับเขามากมายในช่วงที่ผ่านมา แต่ช่วงนี้อาจจะถูกปลุกขึ้นมาก็ได้นะคะ มีไพ่6เหรียญด้วย เหมือนอยากจะลงทุน อยากจะลองนะคะ ขอหนึ่งใบให้ The Death หน่อย The Death คืออะไรเอ่ย แต่ก็อาจจะไม่ได้จริงจังขนาดนั้นหรือเปล่า เป็นอารมณ์แบบตัวเลือกทางเลือก หรือไม่คุณอาจจะรู้สึกว่าเขามองคุณเป็นตัวเลือกทางเลือก แล้วคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็ได้เนาะ Hermit ค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากัน High Priestess ชาวราศีเมษมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นตัวจริงอยู่แล้วหรือเปล่า บางท่านถ้ามีใครสักคนที่เป็นตัวจริงอยู่แล้ว บางทีในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะไปจัดการความสัมพันธ์ของคุณให้มันอยู่ตัวเนาะ มันอาจจะเคยมีความยุ่งเหยิงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วคุณไปจัดการความสัมพันธ์ของคุณ แล้วละทิ้งคนอื่นๆ รอบๆตัวของคุณนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี้ย คุณน่าจะเหมือนพยายามหมุนวงล้อให้ใครสักคนหนึ่งย้อนวนกลับมา อาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกที่คุณสนใจอยู่ก็ได้ เพราะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนเขาเริ่มไม่ค่อยสนใจคุณละ ต้องหมุนให้เขากลับมาก่อน อารมณ์ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีใคร ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณเป็นหลักก็ได้ หรือภาระหน้าที่ของคุณน่ะ จนทำให้ใครสักคนนี้ก็ถอยออกไปจากชีวิตของคุณ แล้วตอนนี้คุณก็อยากที่จะหมุนวงล้อให้ใครสักคนหนึ่งกลับเข้ามาหาคุณอะไรแบบนี้เนาะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่อีกคนนึงเขาไม่ค่อยสนใจคุณนะคะ มันมีไพ่10ถ้วยด้วยเขาอาจจะดูเหมือนตอนนี้ชีวิตเขาไม่มีคุณก็ได้อะมันก็เลยทำให้คุณเหมือนใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะไปดูเขาบ้างว่าเขาเป็นยังไงในช่วงนี้นะคะ มีไพ่ Judgment อีกฝั่งนึงของคุณช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาพยายามปลดล็อกตัวเองนะ เหมือนอยากที่จะเป็นอิสระมากขึ้นสบายใจมากขึ้นนะคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะให้กับคนคนนั้น คนที่ชาวราศีเมษและลัคนาเมษคิดถึง ความรักความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ สองดาบค่ะ มีไพ่ที่บ่งบอกถึงความสองจิตสองใจนะคะ มีความลังเลเกิดขึ้นยังตัดสินใจไม่ได้ในช่วงนี้ แล้วไพ่ตาสอบขึ้น2เหรียญอีก อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆขึ้นขึ้นลงลงวนวนเวียนเวียนเขาในตอนนี้น่าจะอยู่ในจุดพยายามประคับประคองนะคะ อาจจะเป็นการพยายามประคับประคองความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นการพยายามประคับประคองตัวของเขาเองก็ได้เนาะ ขอพลังงานภาพรวม4ใบค่ะทำไมเป็น2ดาบเลย หลายท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกเสน่หากับใครสักคนหนึ่งนะคะ แบบแปลกๆ หาสาเหตุไม่ได้หาคำตอบก็ไม่ได้ แต่มันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยThe Lovers นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะ The Lovers ถ้าไม่ได้เป็นเรื่องราวของเรา 2-3 คน อาจจะเป็นอาการคนที่เราไปชอบเขา เขาไม่ชอบเรา หรือมีคนที่เขาไม่ชอบเรา แต่เราไม่ชอบเขานะคะ คิงถือเหรียญ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์แล้วก็1ไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูแล้วก็ The Tower นะคะ ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงได้เป็น2ดาบ สถานการณ์ดูยากลำบากจังเลยในช่วงเดือนนี้นะ เขาเหมือนมีความสับสน2จิต2ใจนะคะ ระหว่างความรู้สึกกับความเป็นจริงและความเป็นไปได้ ใครสักคนหนึ่งพยายามที่จะเข้าหาเขาเริ่มต้นใหม่ พยายามที่จะปลูกความสัมพันธ์ให้เติบโต แต่ว่ามันมีไพ่ The Tower อาจจะเคยถล่มกันมาแล้ว หรืออาจจะเคยเสียความรู้สึกซึ่งกันและกันมาก่อนก็ได้นะคะ เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่รากฐานไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เขาในตอนนี้น่าจะอยู่ในจุดที่รู้สึกเหมือนทำอะไรไม่ได้เนาะ แล้วก็ไม่อยากจะให้ความสำคัญขนาดนั้นด้วยนะคะ พยายามจะโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้ หรือสิ่งที่มันมีอยู่จริงมากกว่า ตอนนี้เหมือนมีความสับสนนะคะ เพราะว่าในความที่อยากจะไม่โฟกัสอะมันดันก็ เพราะว่าในความที่ไม่อยากจะโฟกัส แต่ก็ยังมีความต้องการ นึกออกไหม คือพยายามใช้เหตุและผลเพื่อที่จะปฏิเสธ สิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ แต่ลึกๆในใจอ่ะมันดันต้องการ เพราะอาจจะเป็นความคิดที่ยังรู้สึกว่ามันยังมีอยู่ก็ได้นะคะ ไพ่ใต้สองขึ้น7ไม้เท้า เขาดูเหมือนคนที่ต้องต่อสู้อย่างหนักเลยนะคะ อาจจะเป็นการต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองอยู่ก็ได้เนาะ ขอหนึ่งไม้2ดาบค่ะ2ดาบคืออะไรเอ่ย ในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะมีความรู้สึกหวั่นไหวกับใครสักคนหนึ่งเกิดขึ้นนะคะ เป็น passion เป็นเสน่หาที่เกิดขึ้น ถ้าเขามีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว อาจจะรู้สึกหวั่นไหวให้กับคนที่เข้ามาในชีวิต อาจจะมองเป็นตัวเลือกทางเลือกแต่ว่าก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน รู้สึกมีแรงปรารถนา มีแรงดึงดูดเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้มีใครบางที มันอาจจะเป็นความรู้สึกของเขาที่หวั่นไหวกับใครสักคนหนึ่งก็ได้เหมือนกันเนาะ9ถ้วยนะคะ มีไพ่9ถ้วยเข้ามา คนคนนี้จริงๆเขาก็เหมือนไม่ได้ของขาดนะหรือในขณะเดียวกันเขาก็อาจจะรู้สึกเหมือนเขาเองก็ไม่ได้ขาด ไม่ได้ คือมันก็ไม่ได้รู้สึกเติมเต็มหรอก ก็มีความเหงาอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่อยากดราม่านะคะ ไม่อยากจะฝากความหวังไว้กับใครขนาดนั้นเนาะ2เหรียญด้วย อย่างที่บอกแหละว่า อาจจะเป็นลักษณะของคนที่ใจนึงก็อยากมีแฟน แต่อีกใจนึงก็ไม่อยากมีใครอะนะคะ ใจนึงก็อยากลอง อีกใจนึงก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ไพ่ใต้สำรับขึ้น The Death นะคะ The Death ด้วยเนี่ย ถ้าช่วงนี้คุณเป็นคนที่พยายามจะกลับเข้าไปหาเขา แล้วคุณรู้สึกว่าเขาดูเหมือนแบบแบ่งรับแบ่งสู้กับคุณนะ ถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันนะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเขาในตอนนี้ก็เหมือนคนที่สับสนนะคะ ไม่รู้ว่าควรที่จะ เลือกยังไงดี อาจจะไม่กล้าที่จะคาดหวังกับคุณมากนะก็ได้ พยายาม balance อารมณ์ความรู้สึกตัวเองดีกว่าเนาะ แต่ถ้าถามว่ามีความหวั่นไหวอยู่ไหม มีค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณนะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้เนาะ เดทค่ะ ใบแรก ใบแรก 6ไม้เท้านะคะ 2ไม้เท้า 7ไม้เท้า เอาเข้าไปนะคะ ไม่คุยกันนานแล้วใช่ไหม แล้วเพิ่งกลับมาคุยกันหรือเปล่า ไพ่ใต้สำรับขึ้น The Empress นะคะ 1นะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วคนคนนี้เป็นคนที่แอดเข้าไปในชีวิตของคุณ แล้วในช่วงที่ผ่านมาคุณไปอยู่ในโลกของคุณ ไม่ว่าจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณ เอาเขาออกไปจากเส้นทางของคุณสักพักหนึ่งอะ แล้วช่วงนี้คุณพยายามที่จะกลับเข้าไปในชีวิตของเขาอะ ถามว่าเขารออยู่ไหม เขาก็ยังสนใจอยู่นะคะ ยังสนใจให้ความสำคัญ ให้ความสนใจคุณอยู่ แต่ในขณะเดียวกันเขาเองก็สับสนเหมือนกันเนาะ มันมีความยุ่งเหยิง เพราะว่าคนคนนั้นก็ไม่รู้มีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้วด้วยไหม อาจจะไม่ได้มีตัวคนเดียวก็ได้ อาจจะไม่ได้อยู่คนเดียว คืออาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวก็ได้ นึกออกปะ อาจจะเป็นคนมีคู่กับคนมีคู่มาคุยกัน ประมาณนั้น แล้วพอมีปัญหาเกิดขึ้นก็นี่จัดการคู่ตัวเอง นี่กลับไปอยู่คู่ตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาเป็นคู่กันอยู่แล้ว แล้วมีปัญหากันในช่วงที่ผ่านมา เหมือนคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เขาจนเขาถอยไปอยู่ในที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณพยายามที่จะหมุนวงล้อให้เขากลับมาหาคุณ หวานมองว่าเขาก็ยังให้ความสำคัญกับคุณอยู่นะ แต่ก็เหมือนคนที่ยังมีเงื่อนไข เพราะเขาอาจจะรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างยากลำบากเหมือนกันในส่วนของเขานะคะ ในช่วงเวลาที่คุณแบบ ไม่ค่อยสนใจเขาหรือปล่อยปละละเลยเขาไป กับความรู้สึกที่มีไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เขายังสนใจคุณอยู่ค่ะชาวราศีเมษและลัคนาเมษแต่ว่ามันมีปัจจัยมีเงื่อนไขบางอย่าง ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีคู่หรือมีเจ้าของ แล้วเขาเป็นคนที่แอดเข้ามา บางทีสิ่งที่เขาปรารถนาในตอนนี้คืออยากเป็นตัวจริงของคุณนะ อยากจะเป็นตัวจริง อยากจะเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยออกหน้าออกตา หรือบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบคุยๆแล้วงงๆอะค่ะยังไม่ชัดเจน เขาก็อาจจะอยากชัดเจนมากขึ้น อยากจะเป็นตัวจริงมากขึ้นก็ได้เนาะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสองฝั่งกันนะคะ ขอหนึ่งใบให้สองไม้เท้าหน่อยสองไม้เท้ามีเงื่อนไขอะไรเอ่ย สามเหรียญนะคะ น่าจะมีการพูดคุยเห็นไหม The Empress มาซ้ำซ้อนเลย น่าจะอยากพูดคุยแล้วก็หาจุดลงตัว อธิบายในสิ่งที่เขาคาดหวังและปรารถนาเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อารมณ์ประมาณว่าชัวร์ไหม ถ้าชัวร์โอเคนะ แต่ถ้ายังไม่ชัวร์เขาก็จะได้จัดการตัวเองต่อไปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสับฝั่งกันนะ คือจริงๆจากหน้าไพ่ที่ปรากฏว่ามีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นสถานะความสัมพันธ์แบบไหนก็แล้วแต่เขาอยากจะเป็นคนที่มีคุณค่าแล้วก็มีตัวตนมากขึ้น ถ้าที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขามันดูล่องลอยเหลือเกิน แล้วคุณโผล่กลับเข้ามาในชีวิตของเขาในตอนนี้เหมือนมองว่าเขาเหมือนมีเงื่อนไขมากขึ้น เพราะว่าเขาเองก็ไม่อยากที่จะล่องลอยแบบที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะ แต่ครั้นจะปฏิเสธคุณไปเลยนั่นก็คงไม่ใช่สิ่งที่เขาปรารถนาแน่นอน เพราะว่าเขาเองก็มีความอยากได้คุณอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ในความอยากได้มัน ก็มีเหตุและผลอยู่ในนั้นนะคะ เขาถามว่าคุณเคยเห็นเขาในเส้นทางของคุณบ้างไหมคะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษเห็นไหม เขาต้องการพื้นที่นะคะ เขาน่าจะรู้สึกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนในชีวิตของคุณในเส้นทางของคุณเนาะ เขามีความปรารถนาในตัวคุณเหมือนกันนะคะ ชาวราศีเมษคุณทำให้หัวใจของเขาพองโตขึ้นมาทำให้ใจมันฟูนะ คุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ตอบโจทย์เขาหลายๆอย่าง และทำให้เขารู้สึกหวั่นไหวเกิดขึ้นนะคะ จนอยากจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันจับต้องได้ความสัมพันธ์ที่เป็นจริง มีไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาอยากจะเป็นฮีโร่ของคุณนะคะ เป็นลักษณะของคนที่อยากจะดูแลคุณ take care คุณหรือทำเพื่อคุณ บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือน ระหว่างเรากับเขามันยังมีคำถามอยู่อะไรอย่างเงี้ยที่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาดีพอสำหรับคุณก็ได้นะคะ ชาวราศีเมษเนาะ เซ็กส์นะคะ บางท่านอาจจะมีในส่วนของร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ โอเค เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกค่อนข้างเยอะนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษสำหรับเขา เดี๋ยววันเขาเปลี่ยนเมมก่อนนะ เดี๋ยวมาต่อกันนะคะ โอเคมาต่อกันนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือว่าเขารู้สึกว่าคุณทำให้หัวใจของเขาพองโตขึ้นมาเนาะ แล้วเขาก็มีความปรารถนาในตัวของคุณ มันเลยทำให้เขาอยากจะมีพื้นที่ในชีวิตของคุณด้วยนะคะ แล้วมันเป็นคำถามว่าคุณเคยเห็นเขาในเส้นทางของคุณบ้างไหม เพราะว่าเขาอยากจะมีพื้นที่ในเส้นทางของคุณด้วยนะคะ อยากจะเป็นคนที่ดีพอสำหรับคุณ บางท่านถ้ามีความสัมพันธ์ในเรื่องของร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันเนาะ ถ้าอยู่ห่างไกลบางทีเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาได้เหมือนกันนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูแนวโน้มหน่อยว่าจะเป็นยังไงเนาะ บางทีภาพที่เขามองคุณเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เลือกได้นะคะ หรือคุณอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกค่อนข้างเยอะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ดูเจ้าชู้ก็ได้ในสายตาของเขานะ6เหรียญนะคะ หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ยังดูอยากจะลงทุนอยู่เลยเนาะ ถึงแม้ว่าอีกคนนึงจะรู้สึกถอดใจไปนิดนึงแล้วก็เถอะนะคะ 9ไม้เท้าค่ะ 9ดาบค่ะ ขออภัย มี9ดาบเข้ามาอาจจะค่อนข้างเครียดนะคะ ในช่วงนี้รู้สึกเหมือนสับสนแล้วก็หาทางออกไม่ได้นะคะ Judgment แล้วก็1ดาบ ว่ามีความรู้สึกว่าน่าจะมีใครสักคนนึงมีความคาดหวังเกิดขึ้น แล้วก็อยากจะลุยอยากจะลอง แต่มันเครียดนะคะ มันเครียดเพราะว่าบางทีลงทุนไปแล้วเหมือนไม่ค่อยได้อะไรกลับมาเท่าไหร่ ก็พยายามที่จะปลดปล่อยตัวเองโดยการเลือกที่จะถาม เลือกที่จะคุย เลือกที่จะลองติดต่อสื่อสารทักทาย เพราะว่าบางท่านอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเอง แล้วก็รอเวลาให้อีกคนหนึ่งทักมา แต่มันพอเวลามันเนิ่นนานผ่านไปแล้วไม่มาสักทีก็เลยอาจจะเป็นฝ่ายปลดปล่อยตัวเองออกมาเพื่อที่จะทักทายซะเองก็ได้นะคะ ซึ่งหมอมองว่าบางทีอาจจะเป็นคุณชาวราศีเมษบางท่านอาจจะเลือกอยู่ในบัลลังก์ของตัวเองแล้วเลือกที่จะไม่คุยกับเขาก่อน อย่าให้เขามาง้อแต่เขาไม่มาสักทีและดูเหมือนจะไกลออกไปด้วย ก็เลยทำให้เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะ เด็กถือดาบนะคะ เหมือนไม่ค่อยไว้วางใจนะ 4ไม้เท้าด้วย Empress นะคะ 10ไม้เท้า 3ไม้เท้านะคะ น่าจะมีใครสักคนหนึ่งอยากได้ความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ การแต่งงานสร้างครอบครัวพัฒนาความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงไม่อยากได้ความสัมพันธ์ที่ล่องลอย เพราะฉะนั้นในความลังเลใจเกิดขึ้นอาจจะเกิดจากการที่มันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่า จะอยู่ยาวๆไหมหรือจะมามาหายหายหรือจะยังไงกันแน่ มันมีความหนักอกหนักใจอยู่ในนั้นนะคะวันมีความรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะของการที่มันคุ้มค่าพอที่จะแลกบางอย่างที่มีในตอนนี้หรือเปล่า ถ้าคุ้มค่าพอพร้อมแลกเลย พร้อมลุยเลย อาจจะเป็นเขาคนนั้นก็ได้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เขาก็กล้ากลัวๆในการที่จะเสี่ยงไม่เสี่ยง คุยไม่คุย ตอบไม่ตอบ หวังไม่หวังอะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เขาอยากจะลองเสี่ยงไปกับคุณ อยากที่จะเสี่ยงไป แต่อีกใจหนึ่งเขาก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ก็ได้เนาะ มีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมานะคะ ซึ่งขึ้นมาหลายรอบมากเลย แล้วเป็นไพ่ประจำตัวของคุณด้วยนะคะ เป็นไพ่คู่ประจำตัวของคุณคือ The Emperor แล้วก็ The Empress นะคะ มีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาไม่ได้แปลว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันนะ แต่ว่าหลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีแรงดึงดูดบางอย่างเกิดขึ้น ดวงดาวตอบโจทย์ซึ่งกันและกันนะคะ ตรงนั้นก็ใช่ ตรงนี้ก็ใช่ ตรงนู้นก็ใช่ ใช่ไปหมดเลยนะคะ เลยทำให้เหมือนมีแรงดึงดูด รู้สึกแบบคุ้นเคยกัน รู้สึกแบบอยากจะทำความรู้จักกันตั้งแต่แรกเจออะไรเงี้ย มันมีสิ่งที่ทำให้รู้สึกคลิกอยู่ในนั้นนะคะ มันก็อาจจะต้องอธิบายด้วยส่วนของดวงดาวเนาะ ถ้าใครที่อยากรู้ว่าเราเขามีความเป็นคู่กันไหมเป็นไปได้หรือเปล่า ไม่ค่อยแนะนำให้ถามแบบไพ่นะคะ เพราะว่า ถ้าจะดูแบบไพ่แนะนำให้ดูสถานการณ์ปัจจุบันทั่วๆไปดีกว่า แต่ถ้าอยากจะวางแผนชีวิตยาวๆ อยากรู้ว่าคู่ของเราเป็นยังไง หรือว่าเราเขามีความแมทช์กันไหม มีความเป็นไปได้ไหม แนะนำให้มาดูแบบชาร์ตพื้นดวงจะดีกว่านะคะ ระหว่างคุณกับเขามองว่ามีอะไรบางอย่างเชื่อมโยงซึ่งกันและกันอยู่จากหน้าไพ่ที่เห็น แต่ว่าเขาในตอนนี้เหมือนคนที่กล้าๆกลัวๆ เพราะไพ่ขึ้นมา2ดาบแสดงว่ามีความสับสนใจเกิดขึ้นเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์เท่าที่ดูจากหน้าไพ่แบบมองว่า ถ้าตอนนี้คุณพยายามที่จะวนกลับไปหาเขา แล้วเขาเหมือนกล้าๆกลัวๆ เหมือนจะมาแต่ยังไม่มา เหมือนจะมาแต่มาไม่หมดเลยอย่างเงี้ย เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะ กำลังสับสนอยู่นะคะ มันมีความคาดหวังเกิดขึ้น แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากที่จะคาดหวัง เพราะว่าไม่อยากผิดหวังเนาะ มาดูคำแนะนำค่ะว่าไพ่อยากที่จะแนะนำอะไรบ้างเอ่ย เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะต้องเคลียร์กับตัวเองก่อนนะคะว่า เราจะกลับไปเราต้องการอะไร เวลาที่เขาถามเราจะได้ให้ความชัดเจนกับเขาได้เนาะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่าเขาต้องการพื้นที่นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทำให้หัวใจของเขาพองโตขึ้นมาด้วย อาจจะอยากดูแลคุณมากกว่าที่เคยเป็นก็ได้นะ รักตัวเองก่อนนะคะ สิ่งสำคัญเลย บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใครสักคนหนึ่งไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง พยายามรักตัวเองให้มากๆ และให้ความมั่นใจตัวเองเยอะๆนะคะ ว่าเราเองก็ดีพอเหมือนกันเนาะ ที่สำคัญคือการรักตัวเองคือการให้คำตอบกับตัวเองนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการ โดยโฟกัสที่ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก โดยไม่โฟกัสที่ความรู้สึกของคนอื่น โฟกัสที่ความรู้สึกของตัวเองก่อน อันดับแรกนะคะ Reconciliation ค่ะ ใครสักคนนึงกำลังจะย้อนวนกลับมา อาจจะเป็นคุณที่ย้อนไปหาเขา หรืออาจจะเป็นเขาที่ย้อนกลับมาหาคุณเองก็ได้นะคะ Very soon ค่ะ เร็วๆนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ค้างคาคลุมเครือมีโอกาสจะคลี่คลายได้นะYou deserve love นะคะ คุณเป็นคนน่ารักนะคะ ชาวราศีเมษ หลายท่านที่พยายามจะ keep look ตัวเองเนาะ ว่าฉันจะลดลาวาศอกไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย พยายามปล่อยตัวเองสบายๆดีกว่าค่ะ ถ้าการเป็นคุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณแบก ประมาณ100 โลอ่ะ มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขมันอาจจะทำให้คุณดูดีมันอาจจะทำให้คุณสามารถอยู่ได้โดยที่คุณไม่ต้องแบบรู้สึกแย่อะไรมากมายแต่ว่า ถ้าสิ่งนั้นมันทำให้คุณหนักอกหนักใจและไม่มีความสุขอ่ะมันไม่มีประโยชน์นึกออกไหม คือบางท่านเลือกที่จะฝืนธรรมชาติของตัวเองอ่ะ โดยการปล่อยอีโก้ตัวเองออกมาเต็มที่อย่างน้อยเรามีภาพที่ดี แต่ข้างในของเรามันแบบช้ำมันกลัดหนองเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากคุยกับเขาใจแย่แต่เลือกที่จะแบบอยู่นิ่งๆไม่ทำอะไร หรือหาเหตุและผลมากมายเพื่อที่จะแบบ ให้เรายังมีภาพที่ดีอยู่เสมอซึ่งต้องดูด้วยนะคะว่าข้างในใจของเรามันไหวไหมมันโอเคกับสิ่งที่เราเลือกอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นบางทีการปล่อยให้ใจของตัวเองได้มีความสุขใจดีกับตัวเองเยอะๆอาจจะทำให้คุณรู้สึกดีกับสถานการณ์ที่โหดร้ายบนโลกใบนี้ได้ง่ายมากขึ้นก็ได้นะคะชาวราศีเมษและลัคนาเมษคือว่าแค่มีความรู้สึกว่าสถานการณ์แวดล้อมในชีวิตของเรามันพร้อมที่จะโถมกระหน่ำเข้าหาเราตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะมันโหดร้ายกับเรามากพออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพยายามบีบคั้นตัวเอง เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกแย่หนักไปกว่าเดิมน่าจะดีกว่านะคะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจและมีความสุขลองใจดีกับตัวเองเยอะๆแล้วกันเนาะไพ่ใต้สอบขึ้น wedding นะคะหลายท่านอาจจะมองในเรื่องของการแต่งงานอยากแต่งงานสร้างครอบครัวมองหาใครสักคนหนึ่งที่ใช่สำหรับเราเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะว่าถามใจตัวเอง ว่าใจของเราเลือกอะไรใจของเราต้องการแบบไหนต้องการยังไง แล้วลองปล่อยใจของเราให้มีความสนุกมากขึ้นเพราะจริงๆผมจะบอกว่า บางคนที่ใจมันคลิกกับใจ มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะคะ คือฐานะทางสังคมหรือว่า อะไรหลายๆอย่างที่เป็นปัจจัยภายนอกวันหนึ่งมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ที่เคยดีมันอาจจะแย่ที่เคยแย่มันอาจจะดีก็ได้แต่คนที่ดึงดูดใจของเรา บางที10 ปีอาจจะเจอแค่คนเดียวก็ได้นะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วลองดูนะคะอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขแล้วก็ลองปล่อยใจของคุณให้เป็นอิสระมากขึ้นอาจจะทำให้คุณรู้สึก เห็นแสงสว่างมากขึ้นในเรื่องของความรักได้มากขึ้นก็ได้เนาะโอเคค่ะชาวราศีเมษและลัคนาเมษและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสับฝั่งกันนะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย